สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนไม่ได้ทำคลิปนะคลิปของเมื่อวานนะครับแล้วก็คลิปของเมื่อเช้านี้ไม่ได้ทำเนื่องจากว่าผมไปทำงานนอกสถานที่นะครับโอ้โหเหน็ดเหนื่อยมากนะครับแล้วก็วันก่อนได้แค่ นอนได้แค่สองชั่วโมงนะก็เลยทำให้แบบว่าเพลียร่างเป็นอย่างมากนะครับก็เลยทำให้ไม่ได้ทำข่าวให้กับเพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับอ่าเที่ยงวันนี้ก็เลยต้องรีบทำซะหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมไปเจอเรื่องหนึ่งจาก The Center of Milky Way Galaxy นะครับในเพจนี้ก็ได้นำเรื่องราวต่างๆเอามาให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะครับไปเจอเรื่องชาวจีนคนหนึ่งพยายามทำวิดีโอชักชวนนะครับให้กับชาวจีนด้วยกันเองเนี่ยไปเที่ยวเขมรแล้วก็บอกว่าที่เขมร นั้นมีความปลอดภัยกว่าไทยเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขา พูดว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวกลับมาชมกันครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เพื่อนๆครับคนเรามันมีหลากหลายกลุ่มนะผมอยากให้เพื่อนๆได้เปิดใจกว้างๆนิดนึงนะครับการที่เป็นคนเปิดใจกว้างเนี่ยเราจะมองเห็นอะไรที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆในช่องเราเนี่ยเป็นคนเช่นนั้นเหมือนกันนะครับน่าจะไม่ค่อยมีใครเป็นคนใจแคบมองอะไรแคบๆหรือว่าเป็นคนที่มองโลกแคบไปมากๆอะไรแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะ เข้าใจอะไรได้ดีเข้าใจความเป็นไปของโลกได้นะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีชาวจีนนะครับคนหนึ่งผมไม่แน่ใจนะในวิดีโอเนี่ย เป็นการชักชวนนะครับให้กับคนจีนบอกว่าเออคนจีนทุกคนมาเที่ยวที่อ่าเขมรนะเพราะว่าที่เนี่ยมีความปลอดภัยมากกว่าไทยเยอะเลยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วทีเนี้ยอ่า จะบอกว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นว่าคนเราเนี่ยในหลายๆที่นะครับในทุกๆประเทศเนี่ย ถ้ามองโลกอย่างกว้างๆนะครับไม่แคบจนเกินไปเนี่ย เขาจะมองออกว่าไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้มีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาพูดคุยกันวิเคราะห์กันว่ามันคืออะไรอย่างไรบ้างครับเชิญรับชมครับ
各位老铁们，新年去泰国旅行太危险了，还是来柬埔寨旅行吧。在柬埔寨不仅说中文没事，在大路边摆摊也没事啊。土多啦，土多啦，我就在金边皇宫摆摊，大家有空可以来看一看啊。一只小蛇，土多啦，土多啦，欢迎大家前来购买。各位老铁们，新年去泰国旅行太危险了，还是来柬埔寨旅行吧。在柬埔寨不仅说中文没事，在大路边摆摊也没事啊。土多啦，土多啦，我就在金边皇宫摆摊，大家有空可以来看一看啊。一只小蛇，土多啦，土多啦，欢迎大家前来购买。
เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ จากที่ผมได้บอกกับเพื่อนๆไปเมื่อตอนก่อนที่จะเข้าวิดีโอนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าคนเราเนี่ยมันมีหลากหลายประเภทเนาะ ไอ้คนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อค้าหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวกันแน่ เพราะว่าลักษณะของการนั่งเนี่ย คือเขาก็นั่งอยู่ในแผงนะครับของการขายสินค้าก็คือในช่วงเวลาตรุษจีนเนี่ยเขาก็เหมือนแบบแบกระดินขายของนะครับ แล้วทีเนี้ย คือลักษณะผมก็เออทำไมดูแบบนั่งอยู่ในร้านแล้วหันหน้าออกอะไรเนี้ยแบกระดินอยู่ข้างทาง ก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนเป็นพ่อค้าหรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับ เพราะแต่งตัวก็ดูชิลๆสบายๆเหมือนนักท่องเที่ยวนะครับ แต่พ่อค้าเขาก็แต่งตัวแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสันนิษฐานได้อยู่สองเรื่องนะครับ ว่าเขาอาจจะเป็นพ่อค้าก็ได้ ก็ก็มาขายของแบกระดินอยู่ที่เขมรนะครับ หรือไม่ก็เป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาซื้อของนะฮะกับชาวเขมร แล้วก็พอดีแวะนั่งพักแล้วก็ หาเลือกซื้อของอยู่ที่เขมรนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะ อันนี้มองอยู่สองด้าน แล้วก็พูดแบบเหมือนไม่มีที่ไปที่มาอะไรนะครับ อยู่ดีก็บอกว่าเออเนี่ยอ่าคุณอย่าไปเที่ยวไทยกันเลย เพราะที่เนี่ยเขมรนะครับปลอดภัยกว่าที่ไทยเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ชักชวนให้ คนจีนเองเนี่ยมาเที่ยวที่เขมรกัน ก็ดูแล้วตกลง คือดูผิวเผินนะก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่า ไม่มีผลพลอยได้อะไรกับการทำเช่นนี้ หรืออาจจะมีก็เป็นไปได้นะครับ พูดไว้ในสองอย่างไว้ก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เข้ามาทำอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าคนมีหลากหลาย คนที่พูดประมาณนี้อาจจะไม่เคยมาเที่ยวที่ประเทศไทยเลย จะบอกว่าในประเทศนั้นๆเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของความปลอดภัยเพียงอย่างเดียวในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ มันยังมีอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนกิจกรรมต่างๆนะ อ่าเราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วว่าการท่องเที่ยวที่ประเทศใดๆเนี่ยถ้าไม่มีกิจกรรมที่จะทำถามว่าจะไปทำไม อาจจะมีแค่วัดไปเที่ยวแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตแค่เนี้ยมันมีแค่เนี้ยคือเราก็ไม่รู้จะเที่ยวอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมีมากกว่านั้นอย่างเช่นมีกิจกรรมอื่นๆมีมีกิจกรรมบนฟ้ามีกิจกรรมบนบกมีกิจกรรมทางทะเลมีกิจกรรมทางธรรมชาตินะครับหรือมีกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันทำให้มีความรู้สึกว่ารื่นเริงบันเทิงใจทำได้หลากหลายเนี่ยมันก็น่าเที่ยวกว่าแล้วก็ผู้คนที่เป็นมิตร ผู้คนที่มีน้ำใจอันนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคือถ้าจะบอกว่าแค่เที่ยวมันไม่จบมันต้องไปสัมผัสถึง ทุกๆอย่างนะครับวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็วิถีชีวิตที่คนท้องถิ่นที่เขาเป็นนะครับแล้วก็มีการต้อนรับเป็นอย่างดีอะไรแบบนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของความถ้าถามว่าเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งไหมโอเคเรายอมรับว่าเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งแต่อย่าลืมองค์ประกอบอื่นๆของการท่องเที่ยวด้วยความมีน้ำใจ ผู้คนนะครับที่น่ารักนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆของประเทศของเขาที่เราน่าอยากสนใจที่จะไปทำยอมที่จะเสียเงินอาหารการกินต่างๆนะครับความปลอดภัยมันรวมอยู่แล้วความปลอดภัยเนี่ยมันคือทุกอย่างแล้วเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการกินเรื่องของความเป็นอยู่ โอ้เยอะแยะมากมายที่เราจะพูดถึงได้นะครับเพราะฉะนั้นแค่เพียงนิดหน่อยแค่นี้นะครับมัน ผมว่าถ้าคนมีจิตใจเดียวกันกับไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับผู้ชายจีนคนนี้ก็คงคิดแบบเดียวกันได้แล้วก็คงไปแห่กันไปแต่ว่าถ้าใครที่เคยสัมผัสเมืองไทยแล้วจริงๆจะรู้ว่ามันมีอะไรที่มากกว่าเขมรเขามีเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับเอาล่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับลองแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆมานะครับ ต่อผู้ชายคนนี้หรือว่าต่อการท่องเที่ยวของไทยและเขมรก็ได้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้แบ่งปันความรู้ไปด้วยกันนะครับกับช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ